ยังไม่ได้ห่อ เต็มต้นเลย เก็บมะรุมขายตลาดจ้า เก็บกะเพราเช้านี้ เหนื่อยแต่เช้า ไม่ได้ถุงออก เก็บมะรุมจ้ะ ดกมาก โห เก็บอะไรไวจัง เก็บไวนะเนี่ยเราเนี่ย
ก็นอนเรียนกัน
หักกิ่งได้ไหม ให้มันแตกอะ มะรุมดกมาก ขายค่ะ ใครต้องการมะรุมบ้างคะ ดกมากๆ ดกจนไม่มีกิ่งมีก้าน คุณหลานเด็ดมะรุม คุณน้าตัดกะเพรา ธุรกิจร่วมกัน
20 บาท
รวยจริงๆ <laughs> ค่ากับข้าว ยังดี ดูดิดกดก เปิด